อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูวิธีการใช้ Simulation เบื้องต้นนะครับ อ่าผมเริ่มจากการสร้าง part ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะจำลอง อ่าเป็นโครงสร้างโครงสร้างหนึ่งนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ ก็ New Part นะครับ เริ่มการสร้างนะครับ ผมสร้างในโหมด ทรี ดี Sketch เลยนะครับ ตัวนี้
เอาเสื่อโยคะไหมคะ เอาเสื่อโยคะไหม หรือว่าจะไปซื้อชุดละสามอย่าง ได้นะคะ
ลากขึ้นมานะครับ กดแท็บเปลี่ยนแกนนะครับ สร้างประมาณนี้นะครับ พอเห็นภาพคร่าวๆนะครับ แล้วก็ทำการบอกขนาดนะครับ ตรงนี้สัก สอง สองพันเมตรนะครับ สองพันมิลลิเมตรนะครับ หน่วยตรงนี้นะครับ เรามาเปลี่ยน ได้นะครับ จากนั้น ตรงนี้ให้อยู่ในแนวแกน Y นะครับ บังคับให้เจ้าตัวนี้กับเส้นนี้นะครับ มีความสัมพันธ์ที่ เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับ สมมุติ เอาให้พอเข้าใจหลักการนะครับ อันนี้ก็ บอกขนาดไปนะครับ ตรงนี้ ลากขึ้นไป แล้วก็ให้เส้นนี้กับเส้นนี้เส้นนี้นะครับ เท่ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ บอกขนาดมันนะครับ โดยที่ตั้งความสัมพันธ์ให้มัน เท่ากับนะครับ เท่ากับ เท่ากับตัวไหนนะครับ ใส่วงเล็บก็ได้นะครับ เท่ากับตัวนี้นะครับ หารด้วยนะครับ หารด้วย สามนะครับ โอเคไปนะครับ มันก็จะ เป็นสมการนะครับ เป็นสมการ เพราะนั้นตัวนี้นะครับ ก็บอกต่ออีกนะครับ เท่ากับตัวไหนนะครับ ก็มาคลิกที่ ตัวนี้ได้เลยนะครับ คลิกปุ๊บ อ่า แล้วก็ โอเคไปนะครับ มันก็จะเท่ากันแบบอัตโนมัตินะครับ อ่า กดไลน์อีกครับ มาดูนะครับทีนี้ วาดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เจ้าตัวนี้นะครับ บอกขนาดไปอีกนะครับ นี่ก็บอกขนาดไปนะครับ คอม ถ้าคอมเร็วๆนะครับ ก็จะวาดได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผม ช้านิดหน่อยนะครับ คอมค่อนข้างจะช้านะครับ คอมค่อนข้างจะเก่า สมมุติเอาแค่นี้ก็พอก็พอนะครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ เราสามารถบอกความสัมพันธ์มันได้นะครับ ให้มัน อ่า along with นะครับ along with x เจ้าตัวนี้นะครับ เราสามารถจะสังเกตได้นะครับ จาก จาก จุดพิกัดนะครับ ที่อยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ของหน้าจอ along with x นะครับ แล้วก็ใส่ ความสัมพันธ์มันนะครับ กด Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็ เลือกเป็น make equal นะครับ ใน Flyout Toolbar ตรงนี้นะครับ ผมสมมุติว่าเสร็จแล้วนะครับผมออกจากสเก็ตไปเลยนะครับ จากนั้น มันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นโครงสร้างครับเราเซฟหน่อยครับ เดี๋ยวเผื่ออุบัติมีอุบัติเหตุนะครับ ไฟดับไฟอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เซฟไว้ใน Data นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อมันนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้ Weldment นะครับในการขึ้นรูปนะครับ มาที่คำสั่ง Weldment เลยนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ เปิดออกมานะครับ ปุ๊บนะครับ ใช้ structure member นะครับแล้วก็เลือกเอา จาก Profile ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ตรงนี้ สมมติผมเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ เจ็ด จี สามสี่หก นะครับ เป็นเหล็ก รูปพรรณนะครับ ขนาด ก็มาเลือกเอาได้ตามที่เรา config ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ กับชิ้นนี้ New Group นะครับ ชิ้นนี้ กับชิ้นนี้ New Group อีกนะครับ New Group อีก อันนี้ New Group อีกปุ๊บ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ New Group อีกครับ ปุ๊บ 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 อ่า แล้วก็โอเคไปนะครับ อ่า มันก็จะได้เป็น structure member นะครับ เป็นชิ้นงานที่สร้างขึ้นมาจาก หน้าตัดของ Profile นะครับ อ่าผมปิด Rear View ก็แล้วกันนะครับ มันช้านิดหน่อยนะครับเครื่องนี้ อ่า จากนั้นนะครับ อ่า มาทำการกำหนดวัสดุนะครับ อ่า ให้เราไปใส่วัสดุนะครับ ตรงนี้หากว่าเรามีวัสดุอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เอามาเพิ่มคุณสมบัติในนี้ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือก เป็น วัสดุที่มีอยู่แล้วกันนะครับ เลือกวัสดุเสร็จนะครับเซฟไปสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซิมนะครับ ไปที่แท็บ Simulation ครับ แล้วก็เลือกเป็น New Study นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะซิมในโหมด Static นะครับ ก็มันจะมี Type เป็น Static Pro อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ซิมนะครับ มันจะอยู่ในแพ็กเกจ SolidWorks Premium นะครับ SolidWorks Premium เมื่อกดเข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็น
มันชนกันอย่างจริงจัง
หน้าต่างของหน้าต่างซิมนะครับ มันบอกว่าอันนี้ปุ๊บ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 นะครับ มันบอกว่า โปรแกรมเนี่ยจะสร้างจอยสร้างอะไรนะครับ ตรงนี้ มันก็จะสร้างจอยให้นะครับ เมื่อสร้างเสร็จนะครับ เจ้าจอยพวกนี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อโครงสร้างของเรานะครับ เป็น structure นะครับ เป็น beam นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น solid body นะครับ ถ้าเกิดเรา extrude ออกมาเป็นคำสั่ง body ธรรมดานะครับ มันก็จะเป็น solid แท่งตันนะครับ ซึ่งวิธีการตี mesh ก็จะแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้มันจะตี mesh แบบ beam นะครับ ขั้นต่อมาทำอย่างไรนะครับ ก็มา ดูนะครับ มาดูเจ้าพวก Feature นะครับ Feature เอาไว้ทำอะไรนะครับ เราลอง Fix Geometry ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใส่ Feature นะครับ Feature มีกี่แบบนะครับ มีหนึ่ง สอง สามนะครับ ตรงนี้สำหรับ Beam Mesh นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ Fix อยู่กับที่นะครับตรงนี้เราใช้กันบ่อยนะครับ เป็นหมุดนะครับ ตรงนี้ immovable นะครับ ไม่เลื่อนนะครับ ไม่เลื่อน อันนี้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นการบังคับทิศทางนะครับ use reference geometry นะครับผมเลือกตัวนี้นะครับ Fix geometry ผมต้องการให้จุดจุดนี้อยู่นิ่งกับที่นะครับ จุดนี้ก็แล้วกันปุ๊บจุดนี้อยู่นิ่งกับที่นะครับผมโอเคไปนะครับ ตรงนี้หากเราจะให้จุดไหนนะครับ เราต้อง assume ให้ตรงกับเคสจริงๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ assume นะครับ external load นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี force มี torque มี gravity นะครับผมใส่ gravity ด้วยนะครับเช็คน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ ดูเมตรนะครับ เป็นหน่วยเมตรต่อ second กำลังสองนะครับทิศทางก็คือลงสู่ top plane นะครับโอเคไปถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นนะครับโหลดจริงๆนะครับสมมุติผมจะใส่แรงลงไปนะครับ ใส่แรงตรงไหนนะครับมามามันสามารถ assume add assign ได้นะครับ ตรง vertex point นะครับ เป็น joint นะครับ หรือว่าเป็น beam ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น joint ก็แล้วกันนะครับซิมที่ worst case นะครับ ผมต้องการจะให้แรงเนี้ยมันลงที่จุดเนี้ยไอ้พวกเนี้ยนะครับอ่า Windows มันแรมมันน้อยนะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมลบก่อนนะครับแรมมันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับปึ๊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 บนะครับสี่จุดนะครับ ลงทิศทางไหนนะครับ ทิศทางนี้นะครับปึ๊บอ่าเป็น force นะครับ เป็น force อ่าหรือว่าจะมีถ้ามีโมเมนต์ด้วยก็ติ๊กโมเมนต์ไปนะครับอ่า force กี่มันมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใส่แรงเป็นกิโลนะครับสมมติผมใส่ สามสิบ กิโลกรัมนะครับ ก็เอา สามสิบ คูณด้วยนะครับ คูณด้วยอ่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง นิวตันนะครับก็คูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง ไปนะครับ อ่ามันก็จะแสดงเป็นเครื่องหมายนะครับลงนะครับ จากนั้นนะครับกดโอเคไปนะครับ ตรงนี้เราก็มี fix นะครับ มี force นะครับ แล้วก็มี gravity นะครับ มีสามแรงกระสาม สามตัวแปรด้วยกันนะครับ อ่าทีนี้เรามาตี mesh นะครับ เจ้า mesh ตัวนี้นะครับ อ่า มันจะมีด้วยกันหลายระดับนะครับ มันจะมีหลายระดับด้วยกันนะครับ อันนี้ผมตีแบบ auto นะครับ ตี mesh แบบ auto นะครับ คลิก mesh เลย mesh ก็คือเป็นการแบ่งเป็น element เล็กๆนะครับ เพื่อที่จะคำนวณ ที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อเนื่องไปถึงจุดจุดอื่นๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ลองกด save ครั้งหนึ่งครับ ค่ามันจะได้ไม่ไม่หายไปไหนนะครับ ถ้าเกิดไฟดับขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกด run เลยนะครับ กด run ตรงนี้นะครับมันโปรแกรมจะสมมุตินะครับ จะสมมุติว่า ชิ้นงานเนี่ยจะเชื่อมต่อกันหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชิ้นงานเนี่ย มี มีลักษณะพิเศษนะครับ เช่นมีแนวเชื่อมมีอะไรนี่ก็สามารถมา assign connection ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ค่ามันก็จะออกมาแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราใส่แรงลงไปตรงนี้นะครับ มันจะแนวโน้มความเอียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตรง Result นะครับ เราสามารถที่จะ มาปรับตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ stress นะครับ เป็น axial bonding นะครับ เพราะว่ามันเป็น beam นะครับ มันมีทั้งแรงและโมเมนต์นะครับ ค่าตรงนี้เอามาจากไหนนะครับ เอามาจากไหน เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ ตรง stress หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ตรงเป็นหน้าต่าง stress plot ขึ้นมานะครับ ตรงนี้หน่วยนะครับ หน่วย ก็เลือกให้ตรงกับที่เราใช้นะครับ เราจะคุ้นกับหน่วยนี้นะครับเป็น นิวตันต่อตารางมิลนะครับ หรือว่าเมกะปาสคาลนั่นเองนะครับ ค่านะครับของวัสดุ เหล็กทั่วๆไปนะครับ ที่เขานำมาคิดนะครับ ก็จะตามหลักการ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ Allowable นะครับ Design Stress นะครับ ก็ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สองร้อยยี่สิบ นิวตันต่อตารางมิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกินหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันไม่ถึงยังไงนะครับ ตรงนี้ deformation shape นะครับ เอาไว้ตรวจนะครับ เช็คว่า ค่าการโก่งการอะไรเนี่ยนะครับ ค่าการเสียรูปเนี่ยมันมันเป็นไปยังไงนะครับ ตรงนี้มัน automatic อยู่ที่ เจ็ด เท่านะครับ ถ้าเราอยากรู้ของจริงเป็นยังไงนะครับ ก็คลิกที่กด True Scale นะครับ ตรงนี้กดโอเคไปปุ๊บ มันเอียงมาเท่านี้นะครับของจริง นะครับ ตรงนี้ เราก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้มันเป็น ทศนิยมนะครับ บวกบวกอยู่ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ โดยให้เป็น general นะครับ กี่หลักนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ทศนิยมนะครับ ตรงนี้ ก็โอเคไป ตรงนี้นะครับ ค่ายังไม่เกินนะครับ ยังก็คือยังยังไม่ยังยังไม่ fail นะครับ แรง เป็น axial and bonding นะครับ ประมาณนี้วิธีการนะครับ วิธีการพลอตต่างๆนะครับ displacement นะครับ มันก็จะโชว์นะครับ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ สามสิบหก สามสิบหก มิลนะครับ U rate factor of safety นะครับ ก็สามารถพลอตได้อีกเช่นกันนะครับ define factor of safety plot นะครับ list beam force ต่างๆนะครับ สามารถดูได้ว่าในแต่ละชิ้นเนี่ย แรงมันลงมาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ตรงนี้เราต้องการแค่สัก สักหกเท่าก็พอนะครับ ให้มันพลอตตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ค่าต่ำสุดจนถึงค่านี้แหละนะครับ ที่เราต้องการก็กดโอเคไป ปลอดภัยนะครับ ตรงนี้เราก็ถ้าเกิดตรงไหนที่มันเป็นจุด weak นะครับ มันก็จะแสดงแสดงเป็นสีนะครับ จุดสีแดงนี้มีค่าเท่านี้นะครับ เราจะทำไงนะครับ ก็เพิ่มมันนะครับ สามารถที่จะ assign เป็น weak หรือว่ายังไงก็ได้นะครับ ที่ช่วย ลด stress concentration ตรงนี้นะครับ นี่ก็คืออตัวอย่างคร่าวๆในงานซิมนะครับ งานซิมนะครับ มันสามารถที่จะ generate report ออกมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กด generate report ออกมาได้เลยนะครับ นี่ก็คืออ ตัวอย่างคร่าวๆนะครับของงานซิมนะครับ ไว้เท่านี้ครับ